สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวกล้อง IP Camera นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคา แปดร้อยแปดสิบเก้า บาท รวมค่าส่งนะครับ ภายในกล่องก็จะมีตัวกล้องนะครับ ภายในก็จะเป็นตัวกล้องแบบนี้นะครับ น้ำหนักเบามากนะครับ ไม่ถึงประมาณ ห้าร้อย กรัม แล้วก็มีอุปกรณ์ มีสาย แล้วก็สายชาร์จนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งแล้วก็ดูภาพกันเลยนะครับ ว่าภาพจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ กับราคา แปดร้อยแปดสิบเก้า บาท ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเราก็โหลดแอปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในแอปนะครับ ก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ก็จะได้เห็นภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้ดูจากโทรศัพท์เลยนะครับ อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ แล้วก็สามารถเขี่ยหน้าจอดูรอบๆได้เลยนะครับ ว่าเราจะดูมุมไหนนะครับ ขณะที่เราดูวิดีโอนะครับ ก็จะมีด้านล่างนะครับ จะมีไมค์นะครับ เราสามารถกดไมค์พูดออกจากตัวกล้องได้เลยนะครับ พอเรากดแล้วก็พูด อันนี้เป็นหูฟังนะครับ เราสามารถเปิดเสียงโดยรอบตัวกล้องได้นะครับ ก็จะฟังผ่าน iPhone ของเราได้นะครับ ด้านข้างก็จะมีบัน บันทึกวิดีโอหรือว่าบันทึกรูปภาพในขณะนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่บันทึกเก็บไว้นะครับ มันจะรันออกไปเองนะครับ วิดีโอตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนกลางคืนนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นภาพตอนกลางคืนนะครับ ตอนมืดสนิทไม่มีแสงนะครับ ตัวกล้องก็จะมีอินฟราเรดในตัวนะครับ สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้นะครับ แต่มันก็ไม่กว้างนะครับ ก็จะบริเวณโดยรอบตัวกล้องนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ก็พอมองเห็นตอนกลางคืนได้นะครับ ใครสนใจก็ลองซื้อมาใช้งานดูนะครับ รวมๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ